65ยอมลดเงินเดือนคิดว่านายจ้างเอาไหมเป็นคำถามที่ดีครับอายุ65เนี่ยจะต้องไปทำงานอีกแบบครับน้องโบวี่เหมือนคนแก่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับไปเก็บจานใน food court อย่างนี้ครับไม่ใช่ไปทำงาน top management อย่างนี้นายจ้างไม่เอาครับ น้องประสบการณ์เยอะก็จริงเดี๋ยวสมองน้องเนี่ยเริ่มเสื่อมแล้วครับแล้วน้องก็จะไม่รับเทคโนโลยีหาอะไร AI หาอะไรก็น้องก็ไม่รู้เรื่อง น้องนะยอมลดเงินเดือนเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำครับแล้วก็ไปทำงาน operation มากขึ้นครับหมายความว่าคนอายุ65เนี่ยทำงานเด็กจบใหม่ครับน้องแล้วรับเงินเดือน 15,000 ครับจากเดิมที่ตัวเองเงินเดือน 200,000 อย่างนี้ครับน้อง มันเป็นอย่างนี้ครับถ้ามึงจะให้นายจ้างจ้างคนอายุ65นะมึงต้องทำอย่างนี้ไม่งั้นใครจะไปจ้างมึง 200,000 เนี่ยฮะแพงชิบหาย70จะเป็นนายกเลยนายกคนไหนครับน้องอ๋อหมายถึงมหาเทของมาเลอย่างเงี้ยอายุ8-90เงี้ยเหรอเขายังฟิตอยู่เลยครับน้องเขาแก่แต่อายุครับแต่สมองเขายังดีครับน้องนายกมหาเท